ทุกโปรเจกต์ในชีวิตของเขามีแผนสำรองเสมอ แต่แผนที่ชื่อว่าความรักเนี่ยสิ มันไม่มีคู่มือให้เปิดอ่าน
โอเค ใจเย็น แค่เพื่อนร่วมทีม อย่ายิ้มอีกสิ โฟกัสงานสิวะ
นี่แหละค่ะ ชายหนุ่มที่วางแผนชีวิตเป็นตาราง Excel แต่หัวใจดัน Error เพราะเพื่อนคนเดียว ESTJ ความรู้สึกเมื่อรัก ถ้าอยากรู้ว่า ESTJ รู้ตัวว่าชอบใคร ให้สังเกตตอนที่เขาเริ่มจัดการชีวิตเรา
เพื่อนเราตื่นสายทุกวันเลยอะ
โอเค เดี๋ยวฉันโทรปลุกทุกเช้า7 โมง แล้วเดี๋ยวซื้อกาแฟไปให้
ไม่ต้องขนาดนั้นมั้ง
สายยังไงก็พังทั้งวัน เข้าใจไหม
ESTJ จะเริ่มใส่ใจแบบเป็นระบบ เช่น เช็คสภาพอารมณ์ เช็คงาน เช็คอาหาร ไม่ใช่เพราะเขาควบคุม แต่เพราะเขาห่วงจริง ๆ นะ ถึงจะพูดจาเหมือนหัวหน้าโปรเจกต์ก็ตามเถอะ ในใจของ ESTJ ไม่รู้ว่าชอบเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่รู้ว่าถ้าเธอยังไม่กินข้าวเขาจะเครียดนะ พวกเขาคือคนปฏิบัติจริง ชอบทุกอย่างชัดเจน มีแผน A B C เสมอ แต่พอเรื่องรักมาเนี่ยมันเหมือนระบบของเขารวนเลยล่ะ เขาจะรู้สึกแบบ เฮ้ย นี่ฉันชอบเธอจริง ๆ นะ แต่ฉันต้องจัดการความรู้สึกนี้ให้เป๊ะก่อน มันไม่ใช่ความรักแบบฟุ้งฝัน แต่เป็นความรักที่อยากปกป้อง อยากทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น ผ่านการกระทำของเขา เหมือนเห็นเธอเป็นส่วนหนึ่งของแผนชีวิตใหญ่ ๆ ของเขาเลยนะ ESTJ วิธีแสดงออกความรัก
ฝนตกเฉยเลย แย่ละ ลืมพกร่มอีกแล้ว
ตอนนี้เธออยู่ตรงไหน
กำลังเดินกลับคอนโด
รออยู่ตรงนั้น อย่าเดิน ฉันขับรถอยู่แถวนี้ เดี๋ยวไปรับ
ไม่เป็นไร ฉันเดินได้
ไม่ต้องเถียง เดี๋ยวพื้นลื่น เดินคนเดียวไม่ปลอดภัย ในใจผมไม่ได้อยากสั่ง ผมแค่ไม่อยากเห็นเธอเจ็บ เพราะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ผมจะโทษตัวเองก่อนเสมอ
คอมช้า
คอมช้าเหรอ ให้ผมดูหน่อย เอาละ เคลียร์ cache แล้ว อัปเดต driver แล้ว ลงแอนตี้ไวรัสใหม่ให้แล้ว ผมทำ checklist ไว้ให้ด้วย ว่าทุกเดือนต้องทำอะไรบ้าง
ESTJ ไม่ได้บอกรักด้วยคำหวานหวานๆหรือโรแมนติกเชิงสัญลักษณ์ เขาจะบอกรักด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอ แล้วจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น มีระบบขึ้น เพราะเขาอยากให้คุณมีความสุข โดยที่คุณไม่ต้องมาเหนื่อยหรือเครียด เมื่อไหร่ ESTJ จะสารภาพรัก สถานการณ์ที่ 1 ต้องมั่นใจว่าเพื่อนไม่หนีและก็คู่ควร
นายทำอะไรอยู่เนี่ย
วิเคราะห์ความเข้ากันได้ระหว่างเรา ตอนนี้ได้คะแนน 92%แล้ว เหลือแค่ความกล้าพูดที่ยังไม่ผ่าน
นายกำลังประเมินฉันด้วยตารางเหรอ
ไม่สิ ผมต้องการข้อมูลที่เพียงพอก่อนจะลงทุนทางความรู้สึก แล้วตอนนี้ผมคิดว่าผลลัพธ์มันชัดพอแล้ว ผมชอบเธอนะ
นายพูดเหมือนกำลังเสนอแผนธุรกิจเลยอะ
ก็ใช่สิ ผมอยากให้เราเป็นโปรเจกต์ระยะยาว
ESTJ จะไม่พูดคำว่ารักจนกว่าจะมีข้อมูลครบ ความรู้สึกของเขาคือ โครงการที่ผ่านการทดสอบคุณภาพ และเมื่อเขาพูดนั่นหมายถึงอนาคตพร้อมแผน 5 ปีแน่ ๆ สถานการณ์ที่ 2 เมื่อโดนเพื่อนล้อจนเครียด
เอ้า นายกับเธอเป็นแฟนกันหรือยัง
อย่าพูดเล่นเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะ มันไม่มีประโยชน์
อุ้ยหน้าแดงแล้ว
โอเค ฟังนะ เพื่อหยุดข่าวหรือทั้งหมด ใช่ ผมชอบเธอ ตอนนี้พอใจยัง
เฮ้ย
ESTJ เวลารักใครเขาอดเก็บไว้ไม่ค่อยได้หรอก โดยเฉพาะถ้ามีคนมากดดันที่สารภาพ เรียกได้ว่า สารภาพเพราะระบบอารมณ์ overload จ้า สถานการณ์ที่ 3 เมื่อความชัดเจนมันสำคัญเกินจะทน
ในใจผมไม่ชอบอะไรที่ค้างคา มันทำให้สมองประมวลผลช้า
เพื่อน นายโอเคไหม ดูเครียดๆอะ
ไม่โอเคเลย ผมต้องรู้คำตอบ ผมไม่ไหวกับความไม่แน่นอนแบบนี้แล้ว ผมชอบเธอครับ ไม่ใช่แค่เพื่อน อยากดูแล อยากเป็นคนที่เธอพึ่งพาได้ เธอว่ายังไง
คือนายพูดเหมือนสมัครตำแหน่งแฟนเลยอะ
ใช่ครับ เพราะผมสมัครจริง ๆ
ESTJ จะไม่ปล่อยให้เรื่องความรักค้างคานานเกินไป เพราะในใจของเขามีปุ่มชื่อว่า เคลียร์ให้จบ พอรู้สึกชัดเมื่อไหร่ เขาจะกดส่งคำตอบทันที ไม่มีรีรอ สรุปสำหรับ ESTJ ความรักไม่ใช่เรื่องฟุ้งฝัน แต่มันคือภารกิจที่เขาอยากดูแลให้ดีที่สุด เขาจะจริงจัง ตั้งใจและคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะซื่อสัตย์เหมือนกัน ถ้าคุณมีเพื่อน ESTJ ที่ชอบสั่งคุณบ่อยๆ อย่าเพิ่งรีบหงุดหงิดนะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นภาษาแห่งความรักของเขา แต่ถ้าอยากให้เขากล้าพูด คุณแค่อยู่ให้มั่นคง แล้วส่งสัญญาณว่าปลอดภัยแล้วนะ แบบคิดเหมือนกับเขาอะเดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามาเอง แบบมีแผนที่คุณจะตั้งรับไม่ทันเลย ถ้าคุณมีเพื่อน ESTJ ที่ชอบสั่งคุณบ่อยๆ นะ อย่าเพิ่งคิดว่าเขาอยากคุมคุณนะครับ เขาอาจอยากคุมหัวใจตัวเอง แต่คุมไม่อยู่แล้วตั้งหาก กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อน ESTJ ของคุณด้วยนะครับ แล้วถามเขาเบาๆว่า นี่ นายกำลังวางแผนสารภาพรักอยู่หรือเปล่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย